เมื่อวิบากให้ผลมานะวิบากดีให้ผลก็เจอความสุขวิบากชั่วให้ผลเจอปัญหาเจอความทุกข์ ปัญหามาเมื่อไหร่ก็ได้นะแต่มันไม่จำเป็นที่ต้องทุกข์เสมอไป คนที่ไม่เคยฝึกอบรมจิตใจเนี่ยเวลาชีวิตเกิดปัญหามันจะแถมความทุกข์เข้าไปด้วย งั้นเรามีสติรู้ทันนะ
ครับ
มันทุกข์เพราะว่าเราอยากให้ปัญหาหมดไปอยากให้ไม่มีปัญหาเราอยากให้พ่อแม่ไม่กังวลไหมมันมีความอยากอยู่ รู้ลงตรงนี้ เราอยากให้พ่อแม่ไม่กลุ้มใจไม่มีความทุกข์ความอยากนี้ไร้เดียงสา ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วพ่อแม่ไม่เคยภาวนายังไงเขาก็ต้องทุกข์แหละเขาต้องรับกรรมของเขานะ
ครับ
งั้นหน้าที่เราในบ้านให้ทุกข์สองคนพอเราอย่าทุกข์ด้วย
ครับ
ไม่จำเป็นต้องร่วมทุกข์กับใครนะทุกข์มีไว้รู้ทุกข์ไม่ได้มีไว้ร่วมกับคนอื่น
ครับ
นะ งั้นจิตใจของเรานี่แหละให้รู้ให้ตื่นขึ้นมาแล้วสมองแจ่มใสไปคิดแก้ปัญหาเอา มีสิทธิต้องรักษามีหน้าที่ต้องกระทำนะเป็นชาวโลกไม่ใช่ปล่อยวางอุเบกขา คนจะมาโกงเราสมมติคนจะโกงเราก็อุเบกขา ลูกจะติดยาก็อุเบกขาเมียจะมีชู้ก็อุเบกขาเข้าใจผิดแล้วนะมีปัญหาต้องไปแก้ปัญหาแต่แก้แบบไม่ทุกข์
ครับขอโอกาสให้ลูกสาวส่งการบ้านบ้างครับ
หน้าตาแปลกวันนี้
กราบหลวงพ่อค่ะ
พ่อไม่ค่อยเห็นเลยยืดยืดมาหน่อย
คือว่าช่วงนี้นี่พอเปิดเปิดเทอมแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีสติเลยอะค่ะหลวงพ่อ
อ้าวหลวงพ่อเหรอเปิดเทอมไม่มีสติ
หมายถึงว่าหนูเองเนี่ยค่ะไม่ค่อยจะมีสติเลยค่ะ
แล้วสติหนูมันไปไหนอ่ะ
คือว่าเวลาเรียนอยู่ก็คือจะไม่มีสติแต่เวลาพักเนี่ยค่ะจะคือจะคุยกับเพื่อนนะคะจนมันไม่ไม่มีสติเลยอะ
เวลาเรียนนะเรามีสติแต่เป็นสติแบบโลกโลกสติจดจ่ออยู่กับการเรียนนะนั่นถูกต้องแล้ว เวลาเราอยู่หมดเวลาเรียนเนี่ยใจเราฟุ้งซ่านไปลืมกายลืมใจ เราเล่นเยอะไปเนาะ เราก็ไม่เห็นสิ
ค่ะ
แต่ยังเด็กอยู่ก็ต้องเล่นบ้างแหละ
แล้ว
ไม่เล่นเลยเดี๋ยวเป็นง่อยไป
แล้วหนูต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
หนูอยู่กับเพื่อนหนูคอยดูใจตัวเองไว้ เห็นไหมเพื่อนเราแต่ละคนเนี่ยน่ารักไม่เท่ากัน
ค่ะ
บางคนมันน่าหยิกรู้สึกไหม
ค่ะ
บางคนมันน่าอิจฉา
ค่ะ
บางคนมันก็น่ารักเพราะมันยอมแพ้เราเนี่ย
ค่ะ
เราคอยรู้ทันใจเราเรื่อยหรือเราเล่นกับเพื่อนใช่ไหม
ค่ะ
เล่นชนะใจเราลำพองเราก็รู้ใช่ไหมเล่นแพ้ใจเราเหี่ยวเราก็รู้ ฝึกไปนะฝึกรู้ใจตัวเองเรื่อยๆต่อไปข้างหน้าความทุกข์จะมาถึงเมื่อไหร่ก็ได้ งั้นเราต้องซ้อมตัวเราเองไว้ให้พร้อมซ้อมแต่เด็กๆแหละดีแล้วไปเพ่งแล้วล่ะรู้สึกไหมจิตเราไหลไปอยู่ที่เท้านะอย่าให้จิตลงไปอยู่ที่เท้าเดินสบายๆเดินสบายยิ้มหวานๆกัน เนี่ยใจเราเริ่มนิ่งๆแล้วเรารู้ทันนะเดินรู้สึกร่างกายนะเห็นร่างกายมันเดินเนี่ยหันเร็วไปเห็นไหมจิตหลงไป รู้สึกตัวให้สบายก่อนแล้วค่อยเดินมา เนี่ยใจมันหลงไปแล้วก็คอยรู้เอานะ เดินรู้สึกกายเดินรู้สึกใจไปไปเข้าไปตั้งที่ได้ เห็นไหมตอนนี้สอบตกแล้ว วิ่งดุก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 ไปไม่รู้สึกเห็นไหม เออดีนะหัดไว้ เวลาเดินเดินให้เป็นธรรมชาตินะเดินไปอย่างสบายๆเดินเป็นธรรมชาติช้ากว่าปกตินิดหน่อย นะไม่ต้องเดินช้ามากนะเดินช้ามากสติมันก็ไม่เกิดอยู่ดีแหละ กลายเป็นการเพ่งไป เดินไปสบายๆร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกนะเดินไปแล้วจิตแอบไปคิดรู้สึก แล้วพอเดินไปสุดทางจงกรมแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งรีบหมุนตัวกลับมา ถ้าเดินสุดทางปุ๊บหมุนตัวปั๊บเนี่ยจิตกระเด็นตกทางจงกรมทุกรายเลย นะให้รู้สึกตัวให้สบายก่อนแล้วก็หมุนกลับมาไม่ต้องช้ามากไม่ต้องเร็วมากนะ หมุนพอดีพอดี พอหมุนกลับมาแล้วอย่าเพิ่งเดิน พอหมุนกลับมาแล้วยืนก่อนรู้สึกตัวให้สบายก่อนแล้วค่อยเดินถ้าหมุนตัวปั๊บแล้วเดินปั๊บนี่นะจิตมันเดินก่อนกายทุกรายเลย ใครดูออกบ้างเห็นไหมจิตมันจะเดินไปก่อนร่างกาย เมื่อเราเดินเนี่ยเดินให้รู้สึกตัวไม่ใช่เดินเพื่อจะไปทำอย่างอื่นนะรู้สึกกายรู้สึกใจเดินให้มีสติไปเรื่อยมีสติเดินอยู่ก็รู้สึกตัวนะ ตลอดเวลาค่อยๆฝึกให้มีสติต่อไปถ้าใจเราตั้งมั่นขึ้นมาเราจะเห็นเลยร่างกายที่เดินอยู่นี้ไม่ใช่ตัวเราจะเห็นอย่างนี้มีปัญญาแล้ว เห็นความเป็นไตรลักษณ์แล้วเห็นได้ตัวที่เดินไม่ใช่เราแล้ว เดินไปเดินไปจิตแอบไปคิดใจเราตั้งมั่นอยู่เราเห็นเลยจิตมันไหลไปคิด มันจะเกิดปัญญาขึ้นมามันจะเห็นเลยจิตมันไปคิดได้เองไม่ใช่เราหรอกนะ เพราะฉะนั้นถ้าจิตเราตั้งมั่นอยู่มันจะเกิดปัญญาถ้ามีสติอย่างเดียวนะ มันก็ได้แต่ความนิ่งๆไป ฟังเหตุฟังผล นี่เป็นตัวอย่างสำหรับนักบริหารนะ เวลาที่เราเป็นนักบริหารมีอำนาจในมือก่อนจะลงโทษลูกน้องต้องดูใจก่อน อย่าให้อคติครอบงำ อคติไม่ได้มีแค่โกรธนะอคติรักก็ได้ เช่นเลขาของเราสวยสวยนะมันขี้เกียจทำงานเราไม่ว่าเลยนี่อคติ คนอื่นนะมันขี้เกียจนิดเดียวด่ามันเช้าด่าเย็นเลยนี่ก็อคติ เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะสำรวจใจของเราเราปกครองคนเราถึงจะได้ใจเขา ถ้าใจเราเรายังดูแลไม่ได้เราจะดูแลใจคนอื่นไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ใจเขามาเราไม่ได้ผลงานที่ดีที่สุดของเขามาหรอก ดูจิตก็คือจิตหลงไปคิดก็รู้จิตตั้งมั่นขึ้นมาก็รู้ไม่ใช่จะเอาจิตที่ตั้งมั่นนะ
คืออย่างนี้คือมันตั้งมั่นของมันเองใช่ไหมคะ
ใช่ มันตั้งมั่นอย่างนี้ดียังไงมันจะเห็นว่าจิตที่หลงไปคิดนั้นดับไปหมดแล้วรู้สึกไหม
ค่ะ และเห็นชัดมากด้วยอะค่ะ
เออนั่นแหละมันเกิดแล้วมันดับให้ดูเลยมันเกิดจิตที่รู้ขึ้นแทนต่อไปเราฝึกไปอีกนะต่อไปจิตที่รู้เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับนะเกิดจิตที่หลงไปคิดอีกแล้วก็เกิดจิตที่รู้อีกอันหนึ่งนะจิตที่คิดก็ดับอีกนี่จะสลับกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราฝึกไม่ใช่ฝึกเอาจิตที่รู้อย่างเดียว
อืม
ไม่ได้ฝึกเพื่อปฏิเสธจิตที่คิด แต่เราฝึกไปเนี่ยมีจิตรู้ขึ้นมาเพื่อให้จิตที่คิดเนี่ยขาดตอนลงเป็นช่วงๆเราจะเห็นว่าจิตที่คิดนะเกิดแล้วก็ดับจิตที่รู้เกิดแล้วก็ดับจิตทุกชนิดเกิดแล้วก็ดับสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับ เห็นอย่างนี้อย่างแจ่มแจ้งใจยอมรับตรงนี้ก็คือพระโสดาบัน นะ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ดูไปเรื่อยๆไม่ใช่ดูเพื่อจะให้รู้ตัวตลอดนะ
เพราะว่า ตอนตอนนี้เหมือนกับว่า
อยาก
กลายเป็นว่าจิตผู้รู้คือ ไปจับที่ว่าจิตผู้รู้เป็นเราอะค่ะ
นั่นแหละ เออให้รู้ทันอย่างนั้นแหละ
ก็คือรู้ก็รู้ทันอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ก็รู้ทันไปเนี่ยเห็นจิตผู้รู้เป็นเราก็รู้ไป เพราะอะไรเพราะเรายังไม่ใช่พระโสดาบัน
อืม
นะถ้าเป็นพระโสดาบันดูที่กายก็ไม่มีเราดูที่จิตก็ไม่มีเรา นะแต่ไม่ได้ไม่มีเราเพราะการเพ่งเอาไว้บางคนเพ่งเอาไว้
ค่ะ
ดูกาย ดูจิต ไม่มีเราไม่มีเราเพราะการเพ่งอยู่ใช้ไม่ได้
ค่ะแล้วก็มีอีกสภาวะหนึ่งที่นั่งสมาธิแล้วมองคือเหมือนกับ มันนั่งสมาธิแล้วมีความสุขอะค่ะก็นั่งดูความคิดไปเรื่อยๆแล้วก็
อืม
อยู่ๆจิตมันก็ หันกลับมาดูที่กายอะค่ะ
เออ
เราก็เห็นว่า อะไรก็ไม่รู้อะค่ะเป็นซากเหมือนซากต้นไม้
เออนั่นแหละมันเห็น มันเห็นรูปจริงๆไม่ใช่ตัวเราละไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเห็นไหม
ไม่ไม่มีชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
ไปฝึกอีก เออไปฝึกอีกดี
เราก็เราก็มันก็เหมือนกับเออมันก็ดีใจที่ที่เห็นเหมือนกับเห็นความจริงแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเห็นถูกต้องหรือเปล่า
ถูกต้องนะแล้วดีใจขึ้นมาให้รู้ว่าดีใจ
ค่ะแล้วก็จิต
ถ้าดีใจแล้วไม่รู้จะอยากได้อีก
แล้วแล้วแล้วก็สภาวะนั้นก็เห็นว่าจิตสงสัย
เออ
แล้วก็สงสัยแล้วมันก็พยายามมองที่ที่รูปที่ร่างกายที่นั่งสมาธิอยู่นะคะ
นั่นแหละโลภะมันเกิดแล้วเห็นไหมอยากดูแล้ว
ค่ะ
โลภะมันเกิด
แล้ว แล้วก็แล้วก็เห็นว่าแล้วดูไปจนจนแบบมันมันยอมว่าเนี่ยเนี่ยเห็นแล้วล่ะมันไม่มันก็เลิกดูแล้วก็จิตที่สงสัยก็หายไปแล้วก็ มีจิตที่ พยายามหาจิตนะคะ
เออ
มันก็หาจิตในกาย
ให้รู้ เออให้รู้ไปว่ากำลังหาอยู่
มัน ค่ะ แล้วก็เห็นเลยว่ามันมันมันเหมือนมีอะไรเข้าไปควานควานในร่างกาย
เออนั่นแหละมันเที่ยวไปกวาน
ค่ะก็ก็ไม่เจอ
พอกวานกวานแล้วถ้าเกิดเจอนะจะตะครุบอยู่แล้วก็จะเพ่ง
ค่ะ
นะ
พอดีไม่คือไม่เจอค่ะในกายไม่เจอก็รู้สึกว่าเออจิตมันไม่อยู่ในกาย
เออ จิตไม่อยู่ในกายไม่อยู่ที่ไหนอ่ะ
แล้ว แล้วก็ เอ๊ะมันน่าจะอยู่ข้างนอก <laughs> ก็รู้สึกว่ามันมันน่าจะอยู่ข้างนอกแถวแถวศีรษะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็มันก็ไปควานแถวแถวนั้นอีกก็ก็หาไม่เจออีกก็ไม่ไม่เห็นที่ตั้งของจิตว่าอยู่ที่ไหน
จิตก็คือไอ้คนที่ไปกวานนั่นแหละ มันเหมือนคนเอาแว่นตาใส่ไว้ที่หน้าผากนะแล้วเที่ยวเดินหาแว่นตา
ค่ะ
หลวงปู่ดูลท่านใช้คำว่าใช้จิตแสวงหาจิต ใช้จิตแสวงหาจิตนะอีกกัปหนึ่งก็ไม่เจอนี่ท่านยืนยันนะอีกกัปหนึ่งก็ไม่เจอ เพราะฉะนั้นไม่ต้องนะจิตไปกวานกวานรู้ว่ากวานจิตอยากรู้รู้ว่าอยากรู้ลงปัจจุบันเข้าไปอย่างนี้
แต่ ค่ะ
จิตไม่มีที่ตั้งไม่ใช่ว่าจะต้องตั้งไว้ตรงหัวสมองนะ
คือคือมันเหมือนกับว่า คล้ายๆเหมือนมันคิดคิดว่ามันคงแบบเหมือนรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วตัวเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยพอพอร่างกาย
ตัวเราไม่มีหรอก ตัวเราไม่มี
พอแบบเห็นว่าร่างกายไม่ไม่ใช่เราแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละพระเจ้าสอนนะปุถุชนที่ไม่ได้สดับนะคือคนศาสนาอื่นนะสามารถเห็นได้ว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเรา แต่มีแต่คนในธรรมวินัยในการปฏิบัติแบบของท่านเนี่ยวันหนึ่งถึงจะเห็นว่าจิตนี้ไม่ใช่ตัวเราตัวเราไม่มีนะ
แต่เราก็ยังรู้สึกรักเราก็ยังรักกาย
เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยตรงที่ว่าเราอยากรู้สึกเห็นไหมมันมีความเป็นเราผุดขึ้นมาจริงๆมันเข้มข้นขึ้นมา
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
มีความเป็นเราที่เข้มข้นเกิดขึ้นให้รู้ทันเอา
ค่ะ
ที่ฝึกอยู่ใช้ได้แล้วนะไปฝึกต่อ เพราะฉะนั้นเราใจเรา มันช่างคิดน่ะแล้วมันมีแรงมาก มันไม่ยอมสงบง่ายๆ เมื่อมันไม่ยอมสงบให้เรามีสติรู้ทันความเปลี่ยนแปลงของมันไปเรื่อยๆความเป็นตัวของตัวเองความใสๆของเรานี่แหละเป็นจุดเด่นของเรา ถ้าเราไปปลอมแปลงมันขึ้นมานะเพื่อให้ดูดีเนี่ยจะกลายเป็นของปลอม ก็เท่ากับเราทำลายจุดเด่นของเราไปนะ เราต้องรักษาความเป็นตัวของเราเองไว้ ซื่อๆในการปฏิบัติไว้นะ อ่ะเชิญเชิญ
ตอนนี้มันก็เป็นวัยรุ่นกันก็มันชอบมีปัญหาทั้งหลายๆเรื่อง แต่ว่าพอมันได้เรียนธรรมะกับหลวงพ่อมันก็ทำให้เรามีสติยับยั้ง โทสะที่เราอยากจะว่าเพื่อนต่อหรือว่า เราอยากจะ ทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทุกข์ก็ทุกข์น้อยลง
อืม
มีสติมากขึ้น
ครับ
ก็ มีความสุขขึ้นโดยที่ไม่ต้อง ไปแสวงหาความสุขจากภายนอก ไม่ต้อง
อือฮึ
ไม่ต้องดูหนัง
อือฮึ
ไม่ต้องฟังเพลงอะไรอย่างนั้นก็ได้สุขจากข้างในเราเอง
ครับ แล้วของ พี่
อ๋ออารมณ์มันก็รู้สึกมันจะรุนแรงน้อยลงเมื่อเทียบกับหลายปีอะครับแล้วก็รู้สึกว่าต่อให้บางทีเวลาเจอวิกฤตชีวิตแต่ท้ายที่สุดมันก็เหมือนจะมีอะไรมาเตือนใจนะครับ
จริง ๆ แล้วทุกข์มันเป็นเพื่อนกับเราตลอดแหละมันไม่ได้หายไปหรอก ทุกคนจะคิดว่าการปฏิบัติธรรมก็คือการ จะต้องไม่มีทุกข์ ปฏิบัติธรรมแล้วชีวิตจะต้องดีขึ้น แต่พี่ว่าไม่ใช่ มันยังมีทุกข์อยู่เลยอะ แต่ว่าเราเป็นเพื่อนกับทุกข์ได้ และทุกข์ก็มีประโยชน์กับเราด้วย มันเอาไปช่วยคนอื่นได้ด้วยอะไรแบบเนี้ย ตอนเนี้ยเมื่อเช้าเนี่ยอย่างเมื่อเช้าที่ขับรถมาพี่รู้สึกขอบคุณหลวงพ่อซาบซึ้งมากว่าสามปีที่พี่เรียนมาเนี่ย ตอนเนี้ยชีวิตพี่เปลี่ยนไปเยอะกิเลสยังมีนะความโลภยังมีความหลงยังมี ยังมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยในตัวพี่อะ แต่ว่าชีวิตครอบครัวพี่ดีขึ้น การมีสติรู้กายรู้ใจที่หลวงพ่อสอนเนี่ยจริงๆต้องเรียนนะ มันดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันมันอธิบายไม่ได้อ่ะ อืมมันบอกไม่ได้ว่ามันมันคืออะไรแต่เรารู้ว่าใจเราเบาลง ขอบคุณค่ะขอบคุณหลวงพ่อมากๆเลยค่ะที่หลวงพ่อให้โอกาส กับลูกพร่ำสอนพร่ำเรียนมา หลวงพ่อเหนื่อยนะขอให้เราตั้งใจเรียนกันเถอะแล้วจะเห็นผลจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็พาทุกคนเนี่ยนะคะ มาเข้าใจกับคำว่ามีสติในชีวิตประจำวันกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ